สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel แล้วก็ช่องยูมารุมฮักนายูนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันรอบดึกนะคะ ก็คือเยอรมันรัสเซีย ดาวโจนส์แล้วก็อังกฤษนะคะ อันนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถจะรู้ได้นะคะว่ามาตัวไหนเป็นแค่การคำนวณสูตรนะคะ ที่ มายเลิฟ เจ ทำขึ้นเองเนาะนะคะ ไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆนะคะ เพราะ มายเลิฟ เจ ไม่รู้อนาคตนะคะ ไม่อย่างรู้อนาคตว่าจะมีอะไรจะมาอะไรนะคะ จะเป็นอะไรในอนาคตข้างหน้าคือเป็นแค่แนวทางการคำนวณเท่านั้นนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตามกำลังของตัวเองดูกำลังตัวเองเป็นหลักนะคะ นี่ค่ะ มายเลิฟ เจ เจ ได้ตัวนี้นะคะ ใครชอบรูดรูด ใครชอบวินวิน ใครชอบนะคะ เจาะเจาะนะคะ อยู่ที่แต่ละบุคคลจะลงทุนนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ